ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับกล้องครับ อของยี่ห้อ Topcon นะครับ รุ่น จี เอ็ม นะครับ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Topbasic นะครับ ใครที่ได้ดูคลิปก่อนๆเนี่ยก็จะเป็น เอส ดี อาร์ Basic นะครับ รูปลักษณ์เนี่ยเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าโปรแกรมข้างในเนี่ยต่างกันนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะว่ามันเป็นมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็นะครับตัวกล้องนะฮะ นะขึ้นไปหน่อย อันนี้เป็นที่จับนะครับ เป็นตัวจับนะ ไว้ยกนะครับ แล้วก็มีตัวแนวเล็งนะฮะ กันไซส์นะฮะ มีตัวแนวเล็งนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก telescope นะฮะ ตัว telescope นะครับ มีตัวเป็นโฟกัสนะครับ ปรับความคมชัดนะครับของภาพนะฮะ แล้วก็มีตัวปรับสายใยนะฮะ ปรับสายใยนะครับโอเค นี่ก็คือเป็นปากกระบอกเลนส์นะฮะ โอเค ครับถัดลงมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นควงนะฮะ ควงสัมผัสนะครับ ก็ตัวตัวในเนี่ยไว้ล็อกนะฮะ บิดพอตึงมือนะฮะ ล็อกเสร็จแล้วก็ตัวนอกเป็นตัวสายครับ สังเกตว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ นะครับ จะมีเส้นที่เป็นสีเงินอยู่นะครับ พยายามนะฮะ ใช้งานเสร็จแล้วพยายามให้มันอยู่ในตำแหน่งนี้ อย่าให้มันหลุดออกไปมากนะฮะ เพราะว่ามันก็จะหลุดเกลียวนะฮะ ถ้าเราเราปล่อยให้มันหลุดหลุดไปมากนะฮะ เนี่ยครับ มันก็จะหลุดเกลียว เราพยายามให้มันอยู่ในช่องของมันนะฮะ โอเค ถัดมานะครับ โอเค ก็จะมีที่บอกว่าเป็น เอส ดี อาร์ อันนี้เป็น Top Basic นะครับ ถัดมาด้านด้านนี้นะครับ ด้านนี้ อ่า นี่ก็จะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะฮะ มือดันขึ้นไปนะ ดันขึ้นไป แล้วก็เปิดมัน มีแบตเตอรี่อยู่นะ ปิดให้สนิทนะครับ ปิดให้สนิทครับ ด้านนี้ก็เป็น ยู เอส บี นะฮะ ใส่ ยู เอส บี นะครับ โอนถ่ายข้อมูลนะครับ ปิดก็ให้สนิทเหมือนกันนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าปุ่มเนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ สักครู่ครับ โอเคนะครับ เปิดเครื่องนะครับ อธิบายนะปุ่มเปิดเครื่องนะครับ กดค้างนะครับ โอเค เครื่องก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ปรับจอนิดนึง นะ ปกติขึ้นมาเนี่ยจะเป็นนะครับ ตัวปรับ พวกฟองกลมฟองยาวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ความจริงเราตั้งกล้องเนี่ยเราต้องให้มันตรงนะฮะ โอเค ถ้าไม่ได้เนี่ยมันจะขึ้นว่า x y tilt over นะครับ ก็คือเกินนะฮะ มันจะไม่แสดงข้ามทั้งมุมดิ่งแล้วก็มุมราบนะครับ ซึ่งเราต้องตั้งให้มันได้นะฮะ ผมจะตั้งให้มันได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ทำให้ดูนะครับ อ่า นะครับ พอมันเข้ามาเนี่ย มันก็จะแสดงทั้งค่ามุมหนึ่งมุมราบนะครับ สามารถรังวัดใช้งานได้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ย มันทำไม่ได้นะครับ กดวัดไม่ได้ โอเค ถัดมานะครับ อธิบายเรื่องปุ่มกันต่อนะฮะ ก็ ถัดมาผมจะไล่มานะครับ ตัวนี้คือปุ่มแสงสว่างนะครับ กดทีนึง อ่า สว่างขึ้นนะหน้าจอสีเขียวนะฮะ ปุ่มกดก็มีแสงนะฮะ กดที่ก็ปิดนะครับ โอเค อ่า ปุ่มดาวนะครับ star key นะครับ กดขึ้นมานะครับ สังเกตที่หน้าจอนะฮะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ มีห้าอย่างที่สามารถทำได้นะครับ สังเกต อ่า เริ่มจากข้างบนก่อนนะฮะ มีลูกศรขึ้นลง แล้วก็มีวงกลมดำกับขาวนะฮะ อันนี้ลูกศรขึ้นลงคือทิศทางนะครับ ถ้าเรากดปุ่มทิศทางเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปนะ ดูนะครับ อ่า มันก็คือความเข้มของหน้าจอนั่นเองนะฮะ ความเข้มความอ่อนของหน้าจอนะฮะ อ่า โอเค ครับ ถัดมาตัวนี้นะครับ ก็คือพวกสายใยนั่นเองครับ เข้มอ่อนของสายใยนะครับ ก็คือ ก็คือมันจะอยู่ อยู่เวลาเราส่องกล้องเข้าไปทำงานกลางคืนนะ เปิดสายใยมันจะมีแสงสว่างนะฮะ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็คือปุ่ม พี พี เอ็ม นะฮะ เห็นไหมครับว่าเป็น พี พี เอ็ม นะครับ ไปพวกอุณหภูมิความดันบรรยากาศอะไรประมาณนี้นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ ตรงกับ เอฟ หนึ่ง นะครับ กด เอฟ หนึ่ง เข้าไปนะฮะ เราสามารถจะไปเซตนะครับ อันนี้เซต prism ได้นะครับ prism constant นะครับ ใส่ค่าเท่าไหร่นะครับ อ่า อันนี้คือ พี พี เอ็ม ที่ผมบอกนะครับ หรือจะใส่เป็นเป็นค่าอุณหภูมิก็ได้เหมือนกันนะฮะ ใส่ temperature ความดันเนี่ยใส่ได้ตรงนี้นะฮะ ถ้าเคลียร์ก็คือกด เอฟ สาม ถ้าตกลงคือกด เอฟ สี่ นะฮะ โอเค ถัดมานะครับ ตัวนี้ครับเป็นฟองกลมฟองยาวอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เอฟ หนึ่ง ก็คือเปิดเฉพาะแกน x นะครับ เอฟ สอง เปิด x y เอฟ สาม คือปิดนะฮะ เราเลือกได้นะครับ ถัดมา เอฟ สาม นะครับ ก็คือ laser pointer นะครับ ก็คือแสงสว่างของเลเซอร์ชี้เป้านั่นเองครับ ไว้เปิดไว้ปิดตรงนี้นะครับ โอเค กด อี เอส ซี ออกนะครับ อ่า ถ้า Star Key ไปแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มตัวเลขนะครับ ปุ่มตัวเลขนะ อยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มทิศทางนะครับ ปุ่มทิศทางขึ้นลงซ้ายขวา ปุ่ม enter เพื่อตกลงนะฮะ อันนี้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ก็คือฟังก์ชันนะ เราทราบกันอยู่แล้วว่าถ้าตรงกับตรงไหนก็จะเป็นคำสั่งของหน้าหน้านั้นๆนะครับ เอฟ หนึ่ง ตรงกับศูนย์เซตอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับมันก็จะศูนย์เซตอะไรประมาณนี้ Escape คือไว้ออกนะครับ กดยกเลิกนะฮะ บี เอส นะครับ ก็คือเอาไปลบนะครับ เวลาเราพิมพ์อะไรเนี่ย อยากจะลบ ถ้ามันผิดหรือมันถูกก็กด บี เอส เอานะครับ ปุ่มสีฟ้านะครับ สีฟ้าฟ้าม่วงๆหน่อย ไว้เปลี่ยนประเภทของเป้านะฮะ สังเกตนะครับ สังเกตที่หน้าจอเนี่ยนะครับ จะมีว่านะครับ non prism นะครับ กดอีกทีนึง เป็นชีตนะครับ ถ้ากดแล้วไม่มีอะไรเนี่ย เป็น เป็นดวงเป้า prism นะฮะ มันจะวนกันอยู่ในนี้นะครับ โอเคนะครับ ปุ่มฟังก์ชันนะครับ อันนี้มันจะใช้ไม่ได้นะฮะ เราจะใช้ปุ่มเวลาเปลี่ยนหน้านะครับ เราสังเกตมันจะเขียนว่า พี หนึ่ง แล้วก็ลูกศรลงมานะฮะ กด เอฟ สี่ เปลี่ยนหน้าไปนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้หน้าจอนี้แสดงค่ามุมดิ่งกับมุมราบนะ เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีปุ่มเมนูนะครับ ที่อยู่ตรงเลขเจ็ดนะฮะ มีพิกัดฉากนะครับ อยู่ที่เลขสี่นะครับ สัญลักษณ์นะครับ แล้วก็มีที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ อยู่ที่เลขหนึ่งนะ ก็คือการแสดงระยะนะครับ ในสามแบบนะครับ ระยะราบ ระยะลาด แล้วก็ระยะดิ่งนะฮะ แล้วก็มี angle นะฮะ ผมลองเปลี่ยนประเภทให้ดูนะครับ อันนี้ที่เราใช้กันบ่อยๆเลยนะ อ่า อันนี้คือการแสดงระยะในสามแบบที่ผมบอกนะครับ มีนะครับ ระยะ horizontal แล้วก็ระยะ vertical นะฮะ ถ้าเรากดกลับไปเนี่ยก็จะเป็น slope อยู่แล้วนะฮะกดซ้ำกันไปนะครับ ถัดมาครับ อันนี้เป็นพิกัดฉากนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็แสดงนะครับ ข้อมูลในพิกัดฉาก เอ็น อี แซด นะครับ ถ้าอยากจะกลับไปหน้าเดิมก็คือกด angle ซ้ำกลับไปนะฮะ อะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างที่เรากดเนี่ยเราสามารถจะเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะฮะ กลับไปกลับมา แล้วมีปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มเมนูเนี่ยก็คือเกี่ยวกับการทำทำ topo แหละนะครับ การทำ layout ครับ การตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ การโอนถ่ายข้อมูลอะไรประมาณนี้นะ อยู่ข้างในนั้นนะ ก็เดี๋ยวไว้ผมจะอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ เมื่อกี้ผมพูดก็จะมีนะครับ ตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือควงสัมผัสทางราบนะครับ ตัวนี้เอาไปล็อกนะฮะ ล็อกแล้วนี้ก็ไว้สายนะครับ ล็อกแล้วสาย นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็คือปั๊มเมทนะครับ ไว้ช่องเป็นช่องมองดิ่งนะฮะ นะครับ ปรับ ปรับโฟกัสนะครับ แล้วก็ปรับ สายใยนะฮะ ตาก็มองเข้าไปนะฮะ ตรงนี้ก็คือสองหน้าจอนะฮะสองหน้าจอ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นวงสามเส้านะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอธิบายเรื่องต่อๆไปกันครับ ขอบคุณครับ